Pineapple apple pen.
โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับก็อยู่กับผมนะ Me k Gamer แล้วก็ซึ่งสำหรับวันนี้ฮะเราก็อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition ในเวอร์ชัน 0.16.0 นะครับตัวเต็มนะครับแล้วก็ตอนนี้ฮะแป๊บหนึ่ง <laughs> เปลี่ยนมุมมองแป๊บนะครับผม เปลี่ยนมุมมองโอเค ตอนนี้ฮะแล้วก็มีในแบบ ปราสาท Disney นะครับผมมาก็เป็นปราสาท ค่าย Disney ที่แบบว่าทำการ์ตูนดังๆฮะก็ ค่าให้เดาแล้วก็ประมาณเช่น ก็ <laughs> ไม่รู้นะครับนะ <laughs> ก็ที่จริงแบบผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นของค่าย Disney ไหมอย่างเช่น เทอร์โบอย่างเงี้ยเทอร์โบได้อยู่ค่าย Disney ป่าวะไม่น่ามั้ง <laughs> นะครับผมก็ไม่รู้ลึกอะไรประมาณนั้นเอ้ยไม่ใช่ผมก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็มาดูภายนอกกันก่อนนะครับก็จะมี รั้วปราสาทนะครับกั้นไว้อยู่นะครับผมมา โอเคครับมาดูภายนอกฮะ เป็นอะไรที่สวยงามอร่ามตานะครับผมมา แน่เป็นไงสีน้ำเงินด้วยนะครับผมสีชอบผมเลยนะครับก็ ผมว่าก็ทำโอเคนะแต่ก็อาจจะไม่เหมือนก็ไม่เป็นไรนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ Minecraft นี่ครับก็สวยนะผมว่าโอเคครับไม่มีสะพานข้ามด้วยนะครับผม นะมาดูภายในปราสาทกันบ้างครับผม โอเค แวบโอเค โอ้โห ว้าวสวยงามมากโอ้โหใหญ่ด้วยสุดยอดยอด โอเคเลยนะทำสวยมากเลยนะ ผมก็จะรีวิวแบบส่วนที่มันเป็นส่วนเยอะนะครับผมมา โอเค อย่างอื่นคุณก็ไปดูเอาเองนะครับผมโอ้แหลกแหลกแหลก frame rate ร่วง <laughs> ร่วงระนาวเลยนะครับผมนะห้องอะไรเนี่ย ดูแป๊บเปิดสิโอเค ห้องอะไรอ๋อ ไอทางเชื่อมนะครับผมคือ map ไอปราสาท Disney เนี่ยมันมีทางเชื่อมกันเยอะมากนะครับผมนะ โอเคขึ้นไปนี่ก็ ว้าที่นั่ง พระราชานะครับ ฮะข้าคือพระราชาทุยไม่ใช่นะครับผมนะ ก็ map ก็ น่าจะมีประมาณนี้ปะก็ถ้าผมทัวร์ไม่หมดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมรีบนะครับก็เปิดเทอมแล้วนะครับผมก็ไม่มีเวลาอัพคลิปนะครับผมไม่มีเวลาทำคลิปมากนะครับผมก็ต้องขออภัยที่ผม ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับผมนะ โอเค ผมจำไม่ผิดมันน่าจะมีอะไรอยู่ชั้นบนอีกนะครับผม เนี่ยมันยังมีชั้นบนอีกนะครับผม เนี่ย โอเคชั้นบนเป็นอะไรเอ่ย โอ้โห ห้องกินข้าวครับ นี่ อันนี้ก็ฝั่งโต๊ะพระราชา แล้วก็ฝั่งนู้นไม่ผิดน่าจะเป็นพระราชินีนะครับผม กระตุก <laughs> นะครับผมก็แบบนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ลิงก์โหลดนะครับผมก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับผม ผมแนะนำนะครับ ใครที่โหลดแบบนี้ไปเล่นนะครับ เวลาคุณแตกไฟล์แล้วก็ลง map ใช่ไหมก็ปกติครับ มันแบบนี้มันจะ โหลดเข้าโลกนานหน่อยนะครับ เวลาคุณเข้าโลกเสร็จปุ๊บจอมันจะขาวเลย คุณเข้าแบบเป็นผมผมก็จอขาวเหมือนกัน แล้วผมก็รอนะครับ คุณต้องรอนะครับ เพราะว่า map อันนี้มันตั้ง 20 กว่าเมกนะครับผม มันก็เลย มันเป็น map ปราสาทที่ไม่ค่อยใหญ่แต่ไฟล์แม่งใหญ่ๆนะ <laughs> แต่ก็ ถ้าจอมันสีขาวก็ต้องรอนะครับผมมาโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ฮะถ้าคุณชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง แป๊บนึง <laughs> นะต้องเป็นการเปิดตัวที่แบบว่า ลำบากมากเวลาใช้ 0.6 นะครับผม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเคบ๊ายบายว้าว
โอเคฮะใครที่ดูคลิปผมเสร็จฮะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะฮะและกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับบ๊ายบายเย้